เอามาเออพี่พี่เตะจังหวะเจาะขาจังหวะจังหวะแรกคือเห็นเขาเจ็บเลยไหม
ก็ตอนแรกนึกว่าเสียหลักเฉยๆครับ
อ๋อนึกว่าเสียหลักแล้วค่อยๆเขาก็ไม่รีบลุกอย่างนี้เหรอแต่พอเตะอีกทีนึง
ครับ ก็รู้รู้ว่าเขาเจ็บแล้วครับ
รู้สึกยัง อ๋อวันนี้มาแทนเหรอพี่
ไม่แทนครับ แค่ว่าเลื่อนยกคู่มาตอนแรกต่อยี่สิบเจ็ดครับ
ตอนแรกต่อยี่สิบเจ็ด
ครับ
วันนี้เป็นวันที่ยี่สิบสองเนาะตอนแรกยี่สิบเจ็ดจะต่อยกับใครครับ
ครับ ก็กับคนเนี้ยครับ
อ๋อเลื่อนมาเร็วขึ้นทั้งคู
ขยับมาเร็วกว่าเดิมนิดนึง่ โอ๊ะมัน
น้ำหนักเท่าไหร่อะวันเนี้ย
ร้อยสิบเก้าครับ
ถือว่าใหญ่ไปไหมเพราะว่าเพราะว่ามันเลื่อนมาเนาะถ้าชอบจริงๆน้ำหนักเท่าไหร่
ใหญ่ ร้อยสิบห้าครับ
สิบห้าโอเคสิบห้านะอืม
ครับ
เมื่อกี้คนข้างๆนี่ใคร
แฟนครับ
แฟนเพราะแฟนมาไม่เลยดุแบบนี้โอ้โหแฟนน่ารักด้วยเตะโหดมาก
ไป อ่า
มาเรียกมาคุยหน่อยเรียกมาคุยหน่อยลูก
เตะขู่แฟนไว้เนี่ยว่าแบบ
คุณเอกเรียกแฟนเข้ามาสัมภาษณ์มาเร็วมาเร็วคนสวยกำลังใจขอบเวทีแบบนี้
เอ้าน้องมา มามา พอเขาเห็นเห็นเขาเตะเห็นเขาเตะขู่ก็ไม่กล้ามีปัญหาแล้วเนาะอะไรก็ต้องตามใจอะเนาะ
ไม่ไม่ค่ะ
เอาไม่เกี่ยว
ไม่กลัว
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 ไม่ใช่ไม่เกี่ยวนะไม่กลัว
โอเคครับน้องยินดีด้วยครับผมยินดีด้วยครับ
ครับผมครับ
อันนี้แรงใจข้างสังเวียนเนาะน้องอะไรครับ
น้องแอนค่ะ
น้องแอน น้องแอนชกมากี่ไฟต์แล้วครับ เคยชกมวยมากี่ไฟต์แล้ว
ไม่เคยชก
ไม่เคยชกนะ ไม่เคยชก
โอเคครับยินดีด้วยครับผม.